สวัสดีนะครับ มาทานหมูปิ้งด้วยกันครับ รอเด็กเลิกเรียนถึงจะได้กินนะหมูปิ้งเนี่ย ว่าจะซื้อข้าวแต่ไม่รู้กินอะไรฝนมืดมาก็เอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ มื้อนี้ครับ มาที่จ้ะ หมูปิ้งจ้ะ
ทำไมไม่กินข้าวอะ
ฝนมันจะตกไง เดี๋ยวเรามัวซื้อเดี๋ยวไม่ทันฝนเนี่ยฝนจะมามืดตึ๊บเลยนะ
<laughs>
เด็กเลิกเรียนมาก็หิว
โอ้
นะ
อืม
ในน้ำหนูไปไหนลูก
น้ำนี่ไง
ใส่ตู้เย็นไปแล้วเหรอ น้ำที่ซื้อมา
ใช่ ใช่
มานะจ๊ะ กินหมูปิ้งกันจ้ะ อร่อย อืม เจ้านี้ทานบ่อยนะ อร่อย
หนูยังแกะข้าวเหนียวไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
อืมข้าวเหนียวแข็ง
วันนี้แดดร้อนมากเลย หน้ามันเลยนะเดี๋ยว กินข้าวเหนียวหมูปิ้งเสร็จต้องไปอาบน้ำนะ ไม่ไหวร้อน ข้างนอกเลยครึ้มมาหมดแล้วตอนเนี้ย ครึ้มมามันฝนจะตกเลย อร่อยไหมเนาะ
อร่อย
อืม
ทำไมลุงชอบพูดว่าอือหือตลอดเลยอ่ะ
อ้าว มันติดแล้วนะ <laughs> มาเด้อ มากินด้วยกัน อร่อย มา อร่อยถูกใจ
อันนั้นถูกดู
ข้าวเยอะก็อย่าเพิ่งพูดดิ กินแบบอร่อยอร่อย แล้วก็น้ำหลบเลย สองคนหกไม้ พอละ ไม่กินเยอะ เดี๋ยวก็ไปซื้อข้าวกินเนาะ
แล้วลุงเขาไปวิ่งงานแอบซื้อข้าวกินอีก
หมูปิ้งบ้างไก่ปิ้งบ้าง อร่อย ทานง่ายๆ เพราะว่าเราขับรถส่งอาหารเงี้ย มันไม่แน่นอน บางทีงานมาจะไปนั่งกินข้าว เสียเวลาเนาะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
ไปไหนเอาจนจบแล้วลูก
อะไรมันลอยในข้างป่า
ไปดูปลามากลัวปลาทองตายเนาะ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเนาะ ก็ขอบคุณที่จะรับชมให้หลานกับลุงเนาะ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ